เอ็ดการ์ เคซี่ นักพลังจิตชื่อดังผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ เคยกล่าวไว้ว่า Akashic Record นั้นเปรียบเสมือนกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของจักรวาล เป็นศูนย์รวบรวมข้อมูลของทุกสรรพสิ่งในอดีต ปัจจุบันและอนาคตครับ ทุกท่านลองนึกภาพดูนะครับ มันเหมือนกับว่าเราอ่ะมีสนามพลังงานขนาดมหึมา แผ่ปกคลุมไปทั่วจักรวาล แถมยังบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเอาไว้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดวงดาว จักรวาล มนุษย์ สัตว์ หรือพืช หรือแม้แต่สิ่งของต่างๆก็ตามครับ มันก็ได้บันทึกไว้หมดเลย และที่น่าทึ่งไปยิ่งกว่านั้นก็คือ ภายในสนามพลังงานขนาดใหญ่นี้นะครับ มันยังมีสนามพลังงานย่อยๆอีกครับสำหรับแต่ละชีวิต ลองนึกภาพถึงห้องสมุดส่วนตัวของเราเองสิครับ ที่มันได้บันทึกเรื่องราวทั้งหมดของเราเอาไว้ ตั้งแต่วันที่เราเกิด แก่ เจ็บ จนวันที่เราตายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูด การกระทำของเราอ่ะ ก็ล้วนแล้วแต่บันทึกเอาไว้หมดเลย ทีนี้นะครับ หลายๆท่านนั้นอาจจะสงสัยครับว่า แล้วเราอ่ะจะสามารถเข้าถึง Akashic Record นี้ได้ยังไงกันนะ คุณเคซี่นะครับก็บอกเอาไว้ว่า ไอ้เจ้าบันทึก Akashic Record เนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับสัญญาณ Wi-Fi ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เรานั้นอาจจะมองไม่เห็นคลื่นสัญญาณ Wi-Fi แต่เราก็รู้ครับว่ามันอยู่รอบตัวของเรา และถ้าเราอ่ะมีอุปกรณ์ที่สามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ เราก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลมหาศาลมากมายบนอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมครับ บันทึก Akashic Record เนี่ยก็เป็นเช่นเดียวกันครับ มันเป็นคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็น แต่ถ้าเราอ่ะสามารถปรับจิตสำนึกของเราให้ตรงกับคลื่นความถี่ของบันทึก Akashic Record ได้ เราก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้นั่นเองครับ มันเหมือนกับเวลาที่เราเปิดคอมพิวเตอร์ แล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตครับ เปิดเบราว์เซอร์ เข้าไปเราก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ มากมาย บนโลกอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมครับ ในทำนองเดียวกันนั้น ถ้าเราอ่ะปรับจิตสำนึกของเราให้มันถูกต้อง เราก็จะสามารถเข้าถึงคลังข้อมูลจักรวาลแห่งนี้ได้เช่นกันครับ เป็นยังไงบ้างนะครับทุกท่าน มันน่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับ เอาละครับท่านผู้ชม ย้อนกลับไปหน่อยครับ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก หรือก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าปีก่อนนั่นเองครับ มันก็ได้มีนักเขียนชาวอังกฤษชื่อดังครับที่ชื่ออัลเฟรด เพอร์ซี่ ชิเนต เขาก็ได้เขียนหนังสือที่ชื่อ Esoteric Buddhism ขึ้นมาเล่มหนึ่งครับ ในหนังสือเล่มนั้นน่ะ เขาก็ได้พูดถึงบันทึกอาเคชิเป็นครั้งแรกเลยครับ คุณเซเนตนั้นก็บอกไว้ว่าตามความเชื่อของชาวตะวันออกเนี่ยก็ได้มีบันทึกสากลอยู่จริงๆครับ ในอาณาจักรแห่งอาเคชิ ซึ่งก็คือสนามพลังที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นั่นแหละครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือจริงๆแล้วอ่ะเรื่องราวของบันทึกอาเคชิเนี่ยก็มีมาตั้งเนิ่นนานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณกาลนู่นเลย ในพระคัมภีร์ของ ศาสนาอินดูอย่างเช่นมหาภารตะหรือปุราณะก็ได้มีการพูดถึงอากาชิเอาไว้เหมือนกันครับ ในพระคัมภีร์เหล่านี้นะครับก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักปราชญ์ผู้ทรงปัญญาท่านหนึ่งครับที่ชื่อนารอด ว่ากันว่าท่านนารอดนะครับสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของจิตสำนึกเข้าถึงความรู้ต่างๆในจักรวาลได้อย่างอิสระเลยครับเหมือนกับว่าท่านนารอดน่ะมีกุญแจไขเข้าไปในห้องสมุดจักรวาลครับแล้วก็ยังสามารถดาวน์โหลดข้อมูลออกมาได้ยังไงอย่างนั้น แล้ว Akashic Record เนี่ยมันคืออะไรกันนะ Akashic Record นะครับหรือว่าอาคาชิเนี่ยเป็นคำภาษาสันสกฤตครับแปลว่าอีเทอร์ซึ่งหมายถึงสสารที่มองไม่เห็นครับมันจะแผ่ซ่านไปทั่วจักรวาลเป็นเหมือนกับตัวกลางที่คอยเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างเข้าด้วยกันนั่นเองถ้าพูดง่ายๆก็คือ Akashic Record เนี่ยก็จะเป็นทั้งที่เก็บข้อมูลแล้วก็เป็นตัวเชื่อมต่อของทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนั่นเองครับมาถึงตอนนี้น่ะหลายท่านอาจจะเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่านอกจากท่านนารอดแล้วยังมีใครอีกบ้างครับที่สามารถเข้าถึงอาคาชิได้อีกคำตอบก็คือมีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งครับในประวัติศาสตร์ท่านผู้นี้ก็มีชื่อว่าทอสหรือที่รู้จักกันในชื่อเฮอร์มิส ทริสเมกิสตุสครับ ท่านทอสนั้นเป็นเทพเจ้าองค์สำคัญของชาวอียิปต์โบราณเลยครับ ว่ากันว่าก่อนที่ท่านทอสน่ะจะกลายเป็นเทพเจ้าเนี่ยท่านก็ได้เป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นบิดาแห่งศาสตร์ลี้ลับต่างๆของอียิปต์โบราณเลยนะครับท่านทอสได้เขียนหนังสือไว้เยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นจารึกมรกตหนังสือแห่งทอสหรือไพเบเดอร์ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตำราสำคัญทางเวทมนต์แล้วก็จิตวิญญาณสำคัญทั้งนั้นเลย ชาวอียิปต์โบราณก็เลยเชื่อกันว่าท่านทอสน่ะมีความรู้มากมายมหาศาลครับรู้ทุกเรื่องราวในจักรวาลจนถึงขั้นยกย่องให้ท่านนั้นเป็นผู้สื่อสารกับเทพเจ้าเลยทีเดียวครับแล้วทีนี้มันก็มีคำถามที่น่าสนใจเกิดขึ้นมาครับว่ามันมีหลักฐานอะไรบ้างไหมที่จะพอยืนยันได้ว่าไอ้บันทึก Akashic Record เนี่ยมันมีอยู่จริงๆคำถามนี้มันตอบยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าบันทึกอาคาชิเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือประสาทสัมผัสทั้งห้าของมนุษย์เราครับเราไม่สามารถมองเห็นสัมผัสหรือวัดผลมันด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เหมือนกับที่นิโคลัสเทสลาครับนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ก็เคยกล่าวไว้ว่า ในวันที่วิทยาศาสตร์เริ่มศึกษาปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่กายภาพมันจะก้าวหน้าไปมากกว่าในหนึ่งทศวรรษเดียวมากกว่าทศวรรษก่อนหน้าทั้งหมดของการดำรงอยู่ ดังนั้นนะครับการพิสูจน์การมีอยู่ของบันทึกอาคาชินั้นด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันมันจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่ถึงยังไงก็ตามครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่าไอ Akashic Record เนี่ยมันจะไม่มีอยู่จริงนะครับ เพราะบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ มันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์เหมือนกันครับ เหมือนกับความรักที่เรามีให้กัน ความสุขที่เราได้สัมผัส หรือความฝันที่เราอ่ะเห็นในตอนกลางคืนครับ สิ่งเหล่านี้มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ แต่เราก็รู้ครับว่ามันมีอยู่จริง ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็มีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งครับที่ชื่อดรเออร์วิน ลาโซ ท่านก็เป็นนักอนาคตวิทยาชื่อดังครับ เคยได้รับการนำเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลโนเบลด้วยนะครับ ดรลาโซท่านนี้น่ะ ท่านก็ได้ศึกษาเรื่องสนามแม่เหล็กไฟฟ้า สนามโน้มถ่วงมาเป็นเวลานานหลายปีครับ จนในที่สุดแล้ว ท่านก็ประกาศครับว่าท่านน่ะได้ค้นพบเข้ากับหลักฐานของสนามอากาชิแล้ว หลายท่านนั้นอาจจะงงครับว่า เอ๊ะ แล้วดรลาโซน่ะเขาไปเจอสนามอากาชิได้ยังไงกันเนี่ยคำตอบก็คือ ท่านไปเจอหลักฐานในพลังงานจุดศูนย์ควอนตัมครับ พลังงานจุดศูนย์ควอนตัมคืออะไรล่ะ มันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งครับ ที่มีอยู่ทั่วไป รอบๆตัวของเราเลยครับ เพียงแต่ว่าเราอ่ะไม่สามารถมองเห็นมันได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามครับ นักวิทยาศาสตร์ก็สามารถตรวจจับมันได้นะครับ ซึ่งอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับก็เป็นคนแรกเลยครับที่ค้นพบพลังงานจุดศูนย์นี้ นักวิทยาศาสตร์ก็พากันเชื่อนะครับว่าในพลังงานจุดศูนย์นี้นะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับจักรวาลซ่อนอยู่มากมาย ทีนี้ครับดรลาโซนั้นก็บอกว่าข้อมูลในพลังงานจุดศูนย์นี้นะมันไม่ใช่แค่ข้อมูลทางกายภาพนะครับ แต่ยังรวมถึงข้อมูลทางปัญญาด้วย ซึ่งก็หมายความว่าพลังงานจุดศูนย์นี้นะครับคือสนามอาคาชิที่เราพูดถึงกันอยู่นั่นเอง แล้วพลังงานจุดศูนย์มันเก็บข้อมูลไว้ได้ยังไงกันล่ะ บรรดานักฟิสิกส์นะครับ พวกเขาก็บอกว่าพลังงานจุดศูนย์นั้นประกอบไปด้วยคลื่นพลังงานควอนตัมจำนวนมากมายมหาศาลครับ คลื่นเหล่านี้นะมันก็วิ่งวนไปทั่วจักรวาลเลยครับ คอยเก็บข้อมูลต่างๆเอาไว้มากมาย แล้วเราจะสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้ยังไงกันนะ ดรลาโซนะครับเขาก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในจักรวาลน่ะสามารถเข้าถึงควอนตัมเหล่านี้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ มนุษย์ต่างดาว หรือสิ่งมีชีวิตต่างดาว บนดวงดาวดวงอื่นๆ ก็สามารถรับรู้ข้อมูลจากคลื่นควอนตัมเหล่านี้ได้ครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจิตสำนึกของเราอ่ะสามารถเชื่อมต่อกับสนามอากาชิ หรือพลังงานจุดศูนย์ควอนตัมได้นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ฟังดูแล้วมันก็น่าเหลือเชื่อดีใช่ไหมครับ แต่ว่าดรลาโซ่น่ะท่านยืนยันนะครับว่านี่นะมันไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่เรื่องงมงายครับ แต่มันเป็นเรื่องจริง ทางวิทยาศาสตร์ที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนนั้นกำลังศึกษา แล้วก็ยืนยันอยู่ครับว่ามันเป็นเรื่องจริง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน ดรริชาร์ดไฟแมน นักฟิสิกส์รางวัลโนเบลครับ เขาก็ได้เขียนหนังสือที่ชื่อ The String Theory of Light and Matter ขึ้นมาเล่มหนึ่งครับ ในหนังสือเล่มนี้น่ะดรไฟแมนนั้นก็ได้พูดถึงเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับแสงและสสารเอาไว้มากมายเลยครับ หนึ่งในนั้นก็คือ แนวคิดที่บอกว่าอิเล็กตรอนในสมองของเรานะครับ สามารถรับข้อมูลจากคลื่นควอนตัมได้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้น่ะมันก็จะส่งผลต่อความคิดแล้วก็จิตสำนึกของเราครับ ท่านผู้ชมนั้นอาจจะงงใช่ไหมครับว่าอนุภาคเล็กๆอย่างอิเล็กตรอนน่ะมันจะรับข้อมูลจากคลื่นควอนตัมได้ยังไงกันนะ อันนี้ดรไฟแมนนะครับก็ได้อธิบายไว้ว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าควอนตัมพัวพันครับ หรือ quantum entanglement นั่นเองครับ แล้วไอ้ปรากฏการณ์ควอนตัมพัวพันพัวพันทางควอนตัมเนี่ยมันคืออะไรกันนะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่อนุภาคสองตัวครับที่แม้จะอยู่ห่างไกลกันแค่ไหนก็ตาม ก็จะสามารถส่งผลกระทบถึงกันได้เสมอครับ เหมือนกับว่าอนุภาคทั้งสองอ่ะเชื่อมต่อกันอยู่ตลอดเวลา ทีนี้ครับดรไฟแมนก็บอกว่าสมองของมนุษย์เรามีกิจกรรมทางไฟฟ้ามากมายครับ กิจกรรมเหล่านี้มันก็ได้สร้างรังสีออกมา ซึ่งถ้าเราอ่ะมีเครื่องรับวิทยุที่ละเอียดมากๆใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถตรวจรับจับรังสีเหล่านี้ได้นั่นเองครับ ในทำนองเดียวกันแล้วเราก็จิตใจของคนอื่นๆ หรือสถานที่อื่นๆ ก็จะสามารถส่งคลื่นแบบเดียวกันนี้ได้นั่นเองครับ ซึ่งก็หมายความว่าอิเล็กตรอนในสมองของเราสามารถรับสัญญาณจากภายนอกได้นั่นเองครับ แต่ที่น่าทึ่งก็คือดรไฟแมนนะครับเขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าอิเล็กตรอนในสมองของเรานั้นสามารถรับสัญญาณจากอดีตได้ด้วยนะ แต่ว่ามันก็ต้องรับสัญญาณจากอนาคตด้วยเช่นกันเพื่อรักษาสมดุลครับ พูดง่ายๆก็คืออิเล็กตรอนในสมองของเราอ่ะมันก็เป็นเหมือนกับเครื่องรับวิทยุครับที่รับสัญญาณได้จากทุกๆที่ทุกๆทาง จากอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนั่นเองครับ ฟังดูคุ้นๆใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ มันเหมือนกับที่นิโคลัสเทสลาเคยกล่าวไว้เลยครับว่าสมองของเขาอ่ะมันเป็นเพียงแค่เครื่องรับในจักรวาลครับ มีแกนกลางที่เราได้รับความรู้ความแข็งแกร่ง แล้วก็แรงบันดาลใจ และเขาก็ไม่ได้เจาะลึกลงไปในความลับของแกนกลางเหล่านี้ครับ แต่เขาอ่ะรู้ว่ามันต้องมีอยู่จริงๆ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วครับว่าข้อมูลสามารถเดินทางไปยังส่วนใดส่วนหนึ่งของจักรวาลได้ในทันที มันก็เป็นไปได้ครับว่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาวน่ะอาจจะส่งข้อมูลมาให้เราครับ ผ่านคลื่นควอนตัมเหล่านี้นะครับ มันเหมือนกับที่เราอ่ะส่งสัญญาณวิทยุไปในอากาศครับ พวกเขาก็อาจจะส่งคลื่นความคิดครับ มาให้เราผ่านอาคาชินี้ก็เป็นไปได้นั่นเองครับ มันเป็นไปได้ไหมครับที่แรงบันดาลใจหรือพวกญาณทัศนะที่มันเกิดขึ้นกับคนบางคนน่ะ มันอาจจะเป็นข้อความจากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากต่างดาวที่ส่งมาให้เราผ่านอาเคชิหรือเปล่านะ มันก็น่าคิดนะครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวเกี่ยวกับอาเคชิเรคคอร์ดเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่ตำนานสมัยก่อนอีกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงในปัจจุบันนี้ด้วย เรื่องก็มีอยู่ว่าในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยหกสิบหก ครับ มีเด็กหญิงชาวบัลแกเรียคนหนึ่งที่ชื่อแวนจีเลียอายุแค่ สิบสอง ขวบเท่านั้นเองครับ วันหนึ่งในขณะที่เธอน่ะกำลังเล่นอยู่ในทุ่งนา มันก็เกิดพายุทอร์นาโดพัดเธอขึ้นไปบนฟ้าครับ พ่อแม่ของเธอนั้นก็ออกตามหาเธอจนเจอตัวครับ แต่เธอนั้นก็แทบจะสิ้นใจไปแล้ว บาดเจ็บสาหัสเลยทีเดียว ดวงตานั้นเต็มไปด้วยฝุ่นทรายครับจนมองไม่เห็น หลังจากผ่าตัดไปถึง สาม ครั้งครับ เธอนั้นก็ตาบอดสนิทนะครับ แต่หลังจากนั้นน่ะเธอกลับมีญาณทัศนะครับสามารถมองเห็นอนาคตได้ เธอทำนายเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำ ชาวบ้านละแวกนั้นต่างก็พากันยกย่องเธอ ต่อมาน่ะ เธอก็ได้ฉายาว่าบาบาวังก้า แปลว่าคุณยายวังก้าครับ คุณยายวังก้านั้นเคยทำนายเหตุการณ์สำคัญสำคัญเอาไว้มากมาย ทั้งเรื่องเล็ก เรื่องใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง nine one one ภัยพิบัตินิวเคลียร์ เชอร์โนบิล สึนามิปี สองพันสี่ เรือดำน้ำรัสเซียที่มันจมหายไปหรือแม้กระทั่งการเสียชีวิตของผู้นำสตาลิน ผู้นำโซเวียต เรื่องนี้นะครับมันก็เลยทำให้เธอนั้นถูกจับเข้าคุกด้วยนะครับ เพราะว่าโซเวียตน่ะสงสัยครับว่าเธอเป็นสายลับแน่ๆ แต่สุดท้ายน่ะเธอก็ถูกปล่อยตัวออกมาอยู่ดีครับ แต่ที่น่าทึ่งก็คือคุณยายวังก้าน่ะเป็นแค่ชาวนาธรรมดาธรรมดาครับ ไม่ได้เรียนหนังสือสูง ไม่เคยดูทีวี ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์อีกด้วย แต่เธอรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้ยังไงกันนะ คำตอบนะครับก็คือ เธอนั้นอาจจะเข้าถึง Akashic Record ได้นั่นเองครับ การที่ตาเธอบอดนั้นอาจจะทำให้ประสบการณ์ด้านอื่นๆของเธอนั้นเปิดกว้างขึ้น ทำให้เธอนั้นสามารถรับข้อมูลจากอาคาชิได้ เป็นไปได้ไหมครับ ที่คุณยายวังก้านั้นจะเป็นเหมือนกับเสาอากาศที่รับข้อมูลจากคลังข้อมูลจักรวาลแห่งนี้ น่าคิดเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมครับตลอดประวัติศาสตร์นั้นก็มีบุคคลสำคัญหลายท่านเลยนะครับ ที่อ้างว่าสามารถติดต่อกับโลกวิญญาณ หรือเข้าถึงบันทึกอาคาชีได้ หนึ่งในนั้นก็คือนอสตราดามุสครับ หมอดูชื่อดังชาวฝรั่งเศส ท่านผู้นี้ก็มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบหก ครับ นอสตราดามุสท่านก็ได้ทำนายเหตุการณ์สำคัญสำคัญในโลกไว้อย่างมากมายเลยนะครับ เช่น มหาอัคคีภัยแห่งลอนดอนในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก การปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า การขึ้นสู่อำนาจของอดอล์ฟฮิตเลอร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง หลายๆท่านนะครับก็อาจจะสงสัยว่าแล้วนอสตราดามุสน่ะรู้เรื่องราวในอนาคตได้ยังไงกันนะ นอสตราดามุสนะครับก็บอกว่าท่านได้ศึกษาศาสตร์ลี้ลับต่างๆมากมายครับ ทั้งจากตำราของกรีกโบราณ คาบาบา ของชาวยิว รวมถึงเวทมนต์ของชาวคริสเตียนอีกด้วยครับ ศาสตร์เหล่านี้เนี่ยมันก็ช่วยให้ท่านสามารถเข้าถึงบันทึกไอคาชีได้ นอสตราดามุสนั้นเคยเขียนไว้ในหนังสือครับ เล่าถึงประสบการณ์ของท่านอีกด้วย ท่านบอกว่าในบันทึกอากาชีนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันหมดเลยครับ ไม่มีอดีต ปัจจุบัน อนาคต ทุกอย่างอ่ะมันรวมกันเป็นหนึ่งเดียว อารมณ์เหมือนกับเราดูหนังเรื่องนึงนะครับใน YouTube แล้วเราก็กรองไปดูตอนตอนจบได้เลยครับ หรือย้อนกลับไปดูตอนต้นก็ได้ ไอ้บันทึก Akashic Record เนี่ยมันก็คล้ายๆกันครับ มันคือ หนังม้วนชีวิตครับของจักรวาลที่เราอ่ะสามารถเลือกดูเหตุการณ์ต่างๆได้ตามใจชอบ หลายคนก็อาจจะสงสัยครับว่าบันทึกอาคาชิเรคคอร์ดเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันนะ เหล่านักพยากรณ์หลายท่านนะครับก็บอกว่าบันทึกอาคาชิน่ะมันอยู่อีกมิติหนึ่งครับ เป็นโลกที่อยู่นอกเหนือประสาทสัมผัสทั้งห้าของมนุษย์ เป็นไปได้ไหมครับที่โลกใบนี้จะเป็นสิ่งที่สิ่งมีชีวิตต่างดาวอาศัยอยู่ และบางทีบันทึกอาคาชิเรคคอร์ดนั้นก็อาจจะอยู่ใกล้ๆตัวเราเองก็เป็นไปได้ครับ เพียงแต่ว่าสมองของมนุษย์เราอ่ะยังไม่พัฒนาพอที่จะรับรู้มันนั่นเองครับ เหมือนกับที่มนุษย์ในอดีตนะไม่เคยรู้จักคลื่นวิทยุใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันนี้นะเรากลับใช้คลื่นวิทยุในการสื่อสารกันทั่วโลกแล้ว บางทีอนาคตมนุษย์เราอาจจะพัฒนาเครื่องมือที่สามารถรับรู้ แล้วก็อ่านบันทึกอาคาชิได้ก็เป็นไปได้นะครับ ใครจะไปรู้หรอครับ ท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์อย่างดรลาโซหรือว่าดรไฟแมนเท่านั้นนะครับที่เชื่อในเรื่องของอาคาชิเรคคอร์ดครับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เองเขาก็เป็นนักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ใครๆก็รู้จักใช่ไหมครับเขาก็เชื่อเรื่องนี้เหมือนกันครับไอน์สไตน์น่ะเคยบอกครับว่าแนวคิดทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขานั้นน่ะมันเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันที เหมือนมีใครเอาไฟล์ข้อมูลมาใส่ไว้ในหัวของเขายังไงอย่างนั้นเลยครับท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆหลายๆอย่างน่ะมันก็มักจะถูกคิดค้นขึ้นมาพร้อมๆกันโดยที่อยู่คนละซีกโลกเลยด้วยซ้ำครับ เหมือนกับว่ามันมีคลื่นความคิดที่แพร่กระจายไปทั่วทั้งโลกครับ แล้วคนที่มีความสามารถพิเศษน่ะก็สามารถรับเอาคลื่นความคิดเหล่านี้ได้ มีนักสังคมวิทยาสองท่านครับที่ชื่อวิลเลียมออกเบิร์นแล้วก็โดโรธีโทมัสเขาเคยศึกษาเรื่องนี้เอาไว้ด้วยครับ แล้วเขาก็พบว่ามันมีสิ่งประดิษฐ์อย่างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด อย่างที่ถูกคิดค้นขึ้นมาพร้อมๆกัน โดยที่คนน่ะไม่รู้จักกันมาก่อนเลยครับ เช่น ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ก็ถูกคิดค้นขึ้นมาเกือบจะพร้อมๆกับนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อปวงกาเรครับ โทรศัพท์นั้นก็ถูกคิดค้นขึ้นมาพร้อมๆกันโดยอเล็กซานเดอร์ เกรแฮมเบล และอีไลซาเกรครับ นี่มันแค่ตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ยังมีอีกมากมายเลยครับทำให้เกิดคำถามว่า แล้วสิ่งพวกนี้น่ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันนะอาคาชิเรคคอร์ดน่ะจะส่งคลื่นความคิดออกมาครับ แล้วคนที่จิตตรงกับคลื่นความคิดนั้นพอดีน่ะก็จะรับรู้ข้อมูลนั้นได้ เหมือนกับเวลาที่เราเปิดวิทยุแล้วเราก็จูนคลื่นไปหาคลื่นสถานีนั่นแหละครับ เราก็จะได้ยินเพลงได้ยินข่าวตามที่เราต้องการ แต่เราหมุนไม่ตรงแล้วเราก็เราก็ไม่ได้ยินอะไรเลยใช่ไหมครับ บางทีแล้วเราก็จิตใจของมนุษย์น่ะมันก็อาจจะเป็นเหมือนกับเครื่องรับวิทยุก็ได้นะครับ คนที่จิตพัฒนาแล้วก็สามารถรับคลื่นความคิดจากอาคาชิเรคคอร์ดได้ นอกจากไอน์สไตน์แล้วก็นอสตราดามุสแล้วก็ยังมีบุคคลสำคัญอีกหลายๆท่านเลยครับที่เชื่อว่าสามารถเข้าถึงบันทึกของอาคาชิเรคคอร์ดได้นะครับ อย่างเช่นซูจูจิงครับชาวจีน ท่านผู้นี้น่ะก็สามารถเล่าชีวประวัติของคนอื่นได้ เพียงแค่รู้ชื่อรูดอล์ฟ สไตเดอร์ก็เป็นนักปรัชญาชาวออสเตรเลียครับ ท่านนี้น่ะสามารถมองเห็นออร่าหรือรังสีของสิ่งมีชีวิตต่างๆได้เลยครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นไปได้ไหมครับที่บันทึกอาคาชิเรคคอร์ดน่ะมันจะมีอยู่จริงๆ และเป็นไปได้ไหมครับที่มนุษย์บางคนนั้นจะสามารถเข้าถึงอาคาชิเรคคอร์ดได้ บางทีนะครับคำตอบอาจจะอยู่ในตัวท่านเองก็เป็นไปได้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมคราวนี้เนี่ยเรามาเจาะลึกกันต่ออีกนิดนึงนะครับว่า Akashic Record เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเรายังไงกันบ้างนะในทางจิตวิทยานะครับ Akashic Record ก็จะเปรียบเสมือนกับหนังสือแห่งชีวิตครับของแต่ละคนเลยทีเดียวมันเหมือนกับสมุดหรือว่าแท็บเล็ตเล่มใหญ่ๆครับที่มันมีบันทึกทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเกี่ยวกับเราเอาไว้ตั้งแต่เกิดจนตายทีเดียวไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดการกระทำอารมณ์ความรู้สึกครับทุกอย่างอ่ะบันทึกบันทึกไว้หมดแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะครับบันทึกไอคาชิน่ะยังบันทึกจุดประสงค์ของชีวิตเราพรสวรรค์ที่เรามีบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้อีกด้วยครับเป็นเหมือนกับแผนที่ของเราเลยทีเดียวแล้วเราอ่ะจะสามารถเข้าถึงอาคาชิของเราได้ยังไงกันนะคำตอบก็คือบันทึกอาคาชินะครับของแต่ละคนน่ะมันจะมีความถี่เฉพาะตัวครับเหมือนกับลายนิ้วมือเลยครับถ้าเราปรับความถี่ของจิตใจให้ตรงกับบันทึกของอาคาชิเราได้เราก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้เองครับบันทึกอาคาชิน่ะมันไม่ใช่แค่ที่เก็บข้อมูลธรรมดาธรรมดานะครับแต่มันเป็นสนามพลังงานที่มีชีวิตครับมันเติบโตไปพร้อมๆกับเรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลายิ่งเราพัฒนาตัวเองมากเท่าไหร่บันทึกอาคาชิของเราก็จะยิ่งอัปเดตข้อมูลมากขึ้นเท่านั้นครับมันเหมือนกับเกม อาร์ พี จี เลยครับยิ่งเราเล่นเกมไปนานๆเท่าไหร่แล้วก็ตัวละครของเราอ่ะมันก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆมีเลเวลสูงขึ้นมีไอเทมมากขึ้นบันทึกอาคาชิก็เช่นเดียวกันครับยิ่งเราพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้มันมากขึ้นเท่าไหร่บันทึกอาคาชิของเราก็จะยิ่งมีข้อมูลมากขึ้นเท่านั้นครับแล้วก็มีพลังงานมากขึ้นอีกด้วยทีนี้หลายท่านนะครับอาจจะสงสัยว่าแล้วใครล่ะเป็นคนที่บันทึกข้อมูลเหล่านี้ในโลกจิตวิญญาณครับมันมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าผู้รักษาบันทึกครับท่านเหล่านี้น่ะก็มีหน้าที่ที่คอยดูแลอาคาชิอยู่แล้วก็คอยบันทึกข้อมูลต่างๆของเราเอาไว้ครับเหมือนบรรณารักษ์ในห้องสมุดนั่นแหละครับที่คอยดูแลตัวหนังสือผู้บันทึกผู้รักษาเหล่านี้น่ะก็จะเป็นเหมือนกับครูพี่เลี้ยงครับคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือเราแต่พวกเขาอ่ะก็จะไม่เข้ามาแทรกแซงชีวิตของเราครับจนกว่าเราอ่ะจะขอความช่วยเหลือนั่นเองเหมือนกับเวลาที่เราไปห้องสมุดครับถ้าเราไม่รู้ว่าจะหาหนังสือเล่มไหนเราก็ต้องไปถามบรรณารักษ์ใช่ไหมครับแต่ก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับอย่าคิดในมุมมองของโลกมนุษย์ด้วยกันครับอย่าคิดในมิติที่สามเพราะฉะนั้นแล้วก็คุณจะปวดหัวแน่นอนครับว่าบรรณารักษ์คนเดียวเนี่ยจะจัดสรรให้เราได้ยังไงกันนะและบางครั้งครับทุกท่านถึงแม้ว่าเราจะถามแต่เราก็อาจจะยังไม่ได้คำตอบก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับรู้คำตอบเหล่านั้นก็เป็นไปได้ครับอารมณ์เหมือนกับว่าเคยฟังธรรมะเมื่อสิบปีก่อนครับแล้วกลับมาฟังในปัจจุบันนี้เนี่ยแล้วดันเข้าใจซะอย่างไงอย่างนั้นแหละเข้าใจง่ายซะด้วยอย่างนี้นะครับดังนั้นการเข้าถึงบันทึกอากาชิเนี่ยก็ต้องอาศัยทั้งความพร้อมแล้วก็การตั้งคำถามที่ถูกต้องด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมเรื่องราวของบันทึก Akashic Record เนี่ยมันก็น่าสนใจใช่ไหมครับถ้าใครรู้แล้วก็ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเดี๋ยวสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นครับก็ขอให้สมปรารถนาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ